ห้าสัญญาณนะคะที่บอกว่าคุณลดน้ำหนักได้ถูกต้องถูกทางค่ะ สัญญาณที่หนึ่งนะคะก็คือคุณลดน้ำหนักแล้วนะคะ ผิวพรรณของคุณจะต้องดูเด็กลงนะคะ แล้วผิวพรรณของคุณจะต้องไม่เหี่ยวย่น เราสังเกตได้จากอะไรคะ เวลาเราลดหุ่นลดน้ำหนักแล้วเนี่ย หน้าเราจะต้องไม่เขาเรียกว่า เหี่ยวเฉานะคะ บางคนลดน้ำหนักที่ไม่ถูกวิธีเนี่ยน่าจะเหี่ยวนะคะ น่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ แล้วก็จะเกิดผิวหนังเหี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พุงนะคะ จะเป็นเหี่ยวแล้วก็แบบสามารถที่จะจับออกมาได้เป็นแบบดึงยืดออกมาได้เลย อันนั้นเนี่ยลดน้ำหนักไม่ถูกวิธีค่ะ การลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนะคะ ผิวพรรณจะต้องดีแล้วก็ไม่เกิดการเหี่ยวย่นนะคะ ข้อที่สองก็คือค่ะ การลดน้ำหนักครั้งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกมีพลัง มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่คุณลดน้ำหนักเนี่ย คุณไม่สามารถเดินขึ้นบันไดได้ตึกประมาณ สี่ถึงห้า ชั้น แต่หลังจากที่ลดน้ำหนักแล้วเราสามารถเดินขึ้นบันไดได้ สี่ถึงห้า ชั้น หก ชั้น เจ็ด ชั้นได้ โดยที่เราไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าแต่ก่อน อันนั้นเนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกว่าโอเค ถูกต้องคุณมาได้ถูกทางร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้น แล้วคุณก็มีพลังงานมากขึ้นนะคะ ข้อที่สามก็คือเมื่อคุณลดหุ่นลดน้ำหนักแล้วนะคะ ผลการตรวจเลือดของคุณเนี่ยดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตของคุณดีขึ้น หรือน้ำตาลในเลือดดีขึ้น น้ำตาลสะสมดีขึ้นนะคะ ไขมันในเลือดลดลงนะคะ ถ้าทำได้ดีทำได้ถูกต้องสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะ ผลเลือดจะเป็นตัวสะท้อนตัวหนึ่งที่บอกว่าคุณลดน้ำหนักนะคะ ได้ถูกทางค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือถ้าคุณลดน้ำหนักได้ถูกต้องนะคะ สัดส่วนของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปโดยนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆ ถ้าลดน้ำหนักถูกต้องถูกวิธีนะคะ รอบเอวของคุณจะต้องลดลง เพราะว่าการวัดรอบเอวนะคะ เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นตัวที่บอกว่าไขมันในช่องท้องของคุณเนี่ยลดลงนะคะ เราไม่สามารถดูดไขมันในช่องท้องได้นะคะ แต่การลดน้ำหนักที่ถูกวิธีจะช่วยลดไขมันที่อยู่ในช่องท้องได้ การศัลยกรรมนะคะ การดูดไขมันเนี่ยเป็นการดูดไขมันใต้ผิวหนัง แต่ไขมันในช่องท้องลดได้ด้วยการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีเท่านั้นนะคะ และข้อที่ห้าก็คือการที่คุณนะคะไม่กลับไปอ้วนอีก อันนี้สำคัญมากๆ และถือว่าเป็น เป้าหมายสุดท้ายเลยจริงๆนะคะ ของการลดน้ำหนักคือถ้าเกิดคุณสามารถใช้วิธีนั้นเนี่ยลดหุ่นแล้ว แล้วสามารถใช้วิธีนั้นไปตลอดชีวิตดูแลหุ่นและสุขภาพของคุณไว้ คุณไม่กลับไปอ้วนอีก อันนี้เป็นถือว่าสุดยอดของการลดหุ่นนะคะ ซึ่งคุณครูวีเนี่ยจะบอกว่าวิธีการเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ คุณครูวีสรุปให้ฟังในคลิปนี้เลยนะว่า ถ้าใครต้องการที่จะลดน้ำหนักแล้วได้ทั้งห้าข้อนี้นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยกินอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ไม่มีการแปรรูปนะคะ อันนี้ทุกคนเข้าใจนะ ไม่แปรรูปไม่เปลี่ยนแปลงให้กินอาหารธรรมชาติมากที่สุด ข้อที่สองให้คุณกินอาหารเป็นมื้อๆนะคะ กินเป็นมื้อๆไม่กินจุบจิบ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็กินผลไม้ก่อนที่จะกินอาหารมื้อหลักนะคะ อันนี้เป็นข้อสรุปทั้งหมดที่คุณครูวีเล่ามาเพื่อให้มีสุขภาพดีทั้งห้าข้อคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลย แต่ใครที่อยากรู้รายละเอียดเชิงลึกมากกว่านี้นะคะ คุณครูวีเนี่ยเปิดคอร์สนะคะ เปลี่ยนไซส์ใหม่ในวัย สี่สิบ บวก คุณใช้ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวได้เลย ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ เราเจอกันในคอร์ส ใครสนใจทัก inbox หรือ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ เราเจอกันในคอร์ส ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย